ดีครับ เอาอีกครับ รถมันดัง บึน บึนบึนบึน บึนบึน เอาอีกไหม เอาอีก รถมันดังไงนะ มันดัง บึน ชอบชอบชอบ เออ <laughs> อ่า แหมเข้าใจมาชอบตอนตี 2นะ อ่ะเอาเถอะพ่อ เอาอีกเอาอีก เบิร์น ไหวไหม ดูรถดูรถ เอาจะขำหรือจะร้องเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกทีนึงนะพอแล้วนะ เบิร์น เบิร์นเบิร์น
เบิ้ลหน่อยดิเบิ้ลหน่อย
เบิร์นเบิร์นเบิร์น
ชอบ
เบิร์น โอ้ย โอ้ย โอ้ยเด็กบ้าครับ3 เดือนขำเป็นแล้วครับ บึนบึน บึนบึนบึน หมดแรงยัง ไม่ดีอะหมดแรงยังเนี่ย คึกไม่ดูเวลาโอ้โห พอก่อนแล้วเมื่อยดีเมื่อยครับ